ถึงรายละเอียดข้อมูลที่เราจะต้องกรอกลงไปในใบสมัครออนไลน์นะคะ ว่าเราต้องกรอกข้อมูลอะไรบ้าง สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกับ RealWaew สะใภ้อเมริกาอีกแล้วนะคะ วันนี้จะมา พูดคุยถึงเรื่องลอตเตอรี่วีซ่าหรือว่า DV Lottery กันต่อนะคะ ต่อจากคลิปที่แล้วค่ะ วันนี้ว่าจะมาพูดถึงรายละเอียดข้อมูลที่เราจะต้องกรอกลงไปในใบสมัครออนไลน์นะคะ ว่าเราต้องกรอกข้อมูลอะไรบ้าง ข้อมูลทั้งหมดนะคะ จะเป็นประโยชน์มากๆเลยสำหรับเพื่อนๆทุกคนที่กำลังวางแผนจะสมัคร DV Lottery นะคะ จะได้เตรียมเอกสาร แล้วก็เตรียมข้อมูลต่างๆให้พร้อม เมื่อไหร่ก็ตามที่เว็บไซต์เปิดให้สมัครก็สามารถที่จะสมัครได้เลยค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ข้อมูลที่จะต้องกรอกเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะหนึ่งเลยก็คือชื่อค่ะ ชื่อของผู้สมัครหลักก็คือชื่อของเราชื่อนามสกุลนะคะ ถ้าใครมี middle name หรือว่าชื่อกลางก็ใส่ไปด้วยค่ะ ต่อมาก็จะเป็น date of birth ก็คือวันเดือนปีเกิดนั่นเองค่ะ birth city นะคะ ต่อไปเป็น birth city ก็คือเป็นสถานที่เกิดนะคะ สถานที่เกิดเนี่ยก็คือจะเป็นถ้าเป็นประเทศไทยของเราเราก็ใส่เป็นจังหวัดได้เลยนะคะ แล้วก็ country of birth ก็คือประเทศที่เราเกิดแน่นอนค่ะ ถ้าเราถือ เชื้อชาติไทยสัญชาติไทยเราก็เกิดในประเทศไทยนะคะ ต่อไปก็เป็น name on passport นะคะ อันนี้ว่าอยากจะเสริมนิดนึงเรื่องชื่อนะคะ name on passport เนี่ยเขาระบุเลยว่าชื่อเนี่ยต้องตรงกับในพาสปอร์ตเท่านั้นนะคะหากกรณีที่คุณมีการเปลี่ยนชื่อหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ แนะนำให้อัปเดตพาสปอร์ตของคุณให้ตรงกับชื่อปัจจุบันของคุณก่อนที่จะใช้สมัคร DV Lottery นะคะ เพื่อไม่ให้เกิดปัญหาในอนาคตค่ะ ต่อมาเป็นการอัปโหลดรูปภาพ อัปโหลดรูปภาพก็ก่อนหน้านี้คลิปที่แล้วนะคะ ที่เราได้บอกไปว่ารูปภาพเนี่ยต้องเป็นภาพ2คูณ2นิ้วนะคะ แล้วก็6คูณ600 พิกเซล ขนาดภาพต้องไม่เกิน 240 กิกะไบต์นะคะ แล้วก็เป็นพื้นหลังสีขาว ไม่มีเงาไม่สวมแว่นไม่สวมหมวกนะคะ ต่อมาก็จะเป็นที่อยู่ค่ะ ที่อยู่เนี่ยแนะนำให้ใส่เป็นที่อยู่ปัจจุบันนะคะ ไม่ใช่ที่อยู่ตามบัตรประชาชนนะคะ ที่อยู่เนี่ยจะขอเป็นที่อยู่ปัจจุบันค่ะ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็น country where you live today นะคะ ก็คือประเทศปัจจุบันที่คุณอาศัยอยู่นั่นเอง phone number เนี่ยเขาใส่วงเล็บว่าเป็น optional ซึ่งเราสามารถที่จะเลือกใส่ก็ได้ ไม่ใส่ก็ได้นะคะ ถ้าถามความคิดเห็นแววแววคิดว่าควรใส่ค่ะ ซึ่งมันไม่ได้ ส่งผลเสียอะไรนะคะ แต่ถ้าคุณไม่สะดวกไม่อยากให้ใครรู้เบอร์ติดต่อก็ไม่จำเป็นต้องใส่นะคะ ต่อมาจะเป็นอีเมลค่ะ อีเมลก็จะเป็น อีเมลอะไรก็ได้ค่ะ Hotmail Gmail อะไรได้หมด Yahoo ได้หมดเลยเขาไม่ได้บังคับเรื่อง อีเมลนะคะ ว่าต้องเป็นสัญชาติอีเมลอะไร แบบว่าเป็น นามสกุลอีเมลอะไรนะคะ อันนี้ไม่ได้จำกัดนะคะ ต่อมาก็เป็น highest level of education คือเงื่อนไขจริงๆอ่ะ คนที่สามารถสมัครได้ก็คือต้องจบขั้นต่ำอย่างน้อยวุฒิม.6 นะคะ แต่ว่าในที่นี้เขาขอ highest education ของคุณ ก็เลือกใช้วุฒิการศึกษาที่สูงที่สุดของคุณนะคะ ณ ปัจจุบันนี้คุณจบอะไร คุณจบปริญญาตรี ปริญญาโท หรือว่าปริญญาเอกนะคะแววขึ้นหน้าจอไว้ให้นี่คือวุฒิการศึกษาที่ทางเว็บไซต์เขา provide ไว้ให้จัดไว้ให้เราเลือกนะคะ ต่อมาก็คือเป็น marital status ก็คือสถานภาพนั่นเองค่ะเรื่องของสถานภาพนะคะ มาทำความเข้าใจกันก่อน กรณีที่คุณแต่งงานแล้วไม่จดทะเบียนสมรสนะคะ อันนี้หมายความว่าคุณ ยังโสดถูกต้องไหมคะ การที่คุณจะใส่สถานภาพแต่งงานเนี่ยต้องเป็นแต่งงานจริงๆ คือการจดทะเบียนสมรสนะคะ การแต่งงานแบบแต่งงานแบบมีพิธีอยู่ด้วยกันพฤตินัยถูกต้องแต่ว่าทางนิตินัยเขาไม่สามารถที่จะมานับได้ว่าคุณ สมรสนะคะหากคุณไม่มีทะเบียนสมรส ส่วนใครที่ หย่าร้างก็ต้องมีใบหย่าด้วยนะคะ ก็คือใบหย่าเนี่ยไม่ได้ใช้ตอนสมัครนะคะ แต่ถ้าคุณเป็นผู้โชคดีแล้วได้รับการคัดเลือกเนี่ย ทางสถานทูตเขาจะขอเอกสารตัวนั้นอีกทีนึง แต่ว่าให้แน่ใจว่าคุณเนี่ยหย่าร้างจริงๆนะคะ กรณีที่คุณเนี่ย ยังไม่ได้หย่ากับสามี แต่ว่าคุณเนี่ย แยกกันอยู่นะคะ อันนี้ก็หมายถึงว่าคุณก็ยังมีสถานภาพแต่งงานหรือสมรสนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็น number of children number of children เนี่ยให้ใส่ตามจริงนะคะ ลูกของคุณเนี่ยมีกี่คนให้ใส่ตามจริงเลยนะคะ ลูกเนี่ยเมื่อเราใส่จำนวนแล้วเขาจะให้คุณกรอกเป็นชาย one ชาย two ลูกคนที่หนึ่งนะคะ ชื่อนามสกุล เพศวันเดือนปีเกิดสถานที่เกิดประเทศที่เกิดด้วยนะคะ แต่ว่าแล้วก็รูปถ่ายนะคะ ก็คือถ้าคุณมีลูกด้วยใส่ไปด้วยนะคะ ก็คือสิ่งที่คุณต้องมีก็คือวันเดือนปีเกิดชื่อ สถานที่เกิด ประเทศที่เกิดนะคะ แล้วก็ เป็นเพศนะคะ แล้วก็รูปถ่ายของลูก รูปถ่ายของลูกก็จะเหมือนกันค่ะกับของเราก็คือถ่ายแบบเดียวกันเลยค่ะก็คือเป็น2 คูณ 2 นิ้วเป็นพื้นหลังสีขาวเหมือนกันเลยนะคะแต่ถ้าสมมุติว่าลูกคุณเป็นเด็กยังเป็นแบบเด็กทารกอยู่เดี๋ยวเราจะขึ้นรูปตัวอย่างของเด็กไว้ให้ดูบนจอนี้เลยนะคะ ต่อมาก็จะเป็น ในส่วนของคู่สมรสนะคะคู่สมรสเนี่ยก็จะใช้ข้อมูลส่วนตัวเหมือนลูกเลยชื่อนะคะเพศวันเดือนปีเกิดสถานที่เกิดหรือว่าเมืองที่เกิดนะคะหรือว่าจังหวัดแล้วก็ country ที่เกิดนะคะแล้วก็รูปของสามีด้วยค่ะถ้าคุณ มีสามีนะคะถ้าสมรสหรือใส่สามีไปด้วยเนี่ยก็ต้องถ่ายรูปเหมือนกันเลยนะคะกรณีที่คุณมีสามีแล้วคุณแยกกันอยู่แต่ไม่ได้หย่าอย่างถูกกฎหมายแล้วคุณไม่ได้ใส่สามีลงไปนะคะคุณจะถูกตัดสิทธิ์ทันทีเลยนะคะหากคุณไม่ได้ใส่ข้อมูลตรงนี้ลงไปส่วนลูกเนี่ย จะเป็นกรณีไหนได้บ้างหนึ่งเป็นลูกที่เป็นลูกที่คุณให้กำเนิดด้วยตัวเองนะคะอันนี้คือลูกตามกำเนิดใช่ไหมคะอันนี้เขาเรียกว่าไม่แน่ใจว่าใช้คำผิดหรือเปล่าถ้าผิดต้องขออภัยด้วยนะคะสองก็คือเป็น ลูกบุญธรรมลูกบุญธรรมที่คุณรับเลี้ยงเป็นลูกบุญธรรมอย่างถูกกฎหมายนั่นหมายความว่าคุณมีเอกสารที่ถูกต้องตามกฎหมายว่าเด็กคนนี้เป็นลูกของคุณนะคะแล้วก็ลูกที่เป็นลูกเลี้ยงค่ะลูกเลี้ยงก็ได้เช่นกันนะคะถ้าคุณอยู่ในสถานะที่แต่งงานแล้วก็ยังไม่ได้หย่ากับพ่อของเด็กก็สามารถใช้ได้เช่นกันค่ะแววหวังว่าคลิปนี้นะคะจะช่วยให้ข้อมูลเพิ่มเติมแล้วก็เป็นประโยชน์ให้กับสำหรับทุกๆคนนะคะที่กำลังหาข้อมูลแล้วก็กำลังเตรียมตัวที่จะไปกรอกใบสมัคร DV Lottery ปี 2023 นะคะยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดคลิปใหม่ของช่อง RealWaew สะใภ้อเมริกาด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย